โอ้ยได้มาแล้ว skin Sinestrea แบบเร็ว มามามาสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากให้หญิงอธิบายแบบอย่างชัดเจนได้ วันนี้หญิงจะมาอธิบายอย่างชัดเจนว่า ถ้าสมมติเราอยากได้ skin Sinestrea skin ใหม่อะเราต้องเอา skin ไหนบ้างอย่างแรกเลย กดมาที่เนี่ยกิจกรรมตรงนี้ค่ะ skin ฟรีเห็นไหมที่หญิงวงกลมไว้กดมาปุ๊บ เนี่ย skin นี้นะคะได้รับไม่ยากเลย แค่เราสะสมต่างหูนะคะ นี่ค่ะเขาเรียกว่าต่างหูแม่หมอนะคะ ให้ครบ สามสิบ ชิ้นเราก็จะได้ skin Sinestrea แล้ว ซึ่งต่างหูได้จากอะไรบ้าง การ login รายวัน การ login รายวันทำตรงไหนบ้าง การ login รายวันนะคะ สามารถทำได้ที่หน้ากิจกรรมนี้อ่ะกดออกได้เลยกดมาที่หน้ารวมกิจกรรมนี่ค่ะ กิจกรรมเช็คชื่อนะคะ นี่ให้กดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ บางวันมันจะไม่เด้ง แต่บางวันมันจะเด้งมือใหม่ให้กดตามหญิงเลยนะ กดเข้าไปคลิก เช็คชื่อเนี่ยกดเช็คอินตรงนี้ ถ้าเช็คอินแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรนะคะ โอเคนะ อ่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกิจกรรมอันที่สองเป็นการเข้าร่วมหนึ่งเกมหนึ่งเกมนี้โหมดใดก็ได้อ่ะเดี๋ยวหญิงอธิบายให้ฟัง เนี่ยกดมาที่โหมดปกติค่ะ โหมดไหนก็ได้จะเป็น ห้า ห้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง แต่แคมป์ฝึกไม่ได้นะคะ แคมป์ฝึกไม่ได้ โอเคไหมเอ่ยเนี่ยแชมเปี้ยนชิพอาร์ mid lane หรือว่าจะเป็นโหมดบันเทิงก็แล้วแต่คาราโนสิบ สิบฮุกวอลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เล่นได้หมดเลยพวกนี้ยกเว้นการสร้างห้อง โอเค อย่างที่สามการสังหารหรือช่วยเหลือศัตรูอะสังหารหรือช่วยเหลือศัตรูอะในเราเราเล่นในโหมดไหนก็ได้ ขอแค่เรามียอด assist หรือหรือยอดฆ่าเนี่ยเห็นปะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกยอดฆ่าที่เป็นรูปดาบนะส่วนยอด assist เป็นรูปกำปั้นอันนี้ เห็นปะนี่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 เออ ยอดฆ่าและยอดกำปั้น รวมกันให้ได้ห้าสิบเราก็จะได้ภายในวันนั้น โอเคไหมเอ่ย อันนี้คือง่ายสุดละซึ่ง skin นี้นะคะ มันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ เดี๋ยวหญิงไปทดลองให้ดูอะมาดูโมเดลกันก่อนอย่างแรก Sinestrea ของหญิงอยู่ไหนเอ่ย อืม อ๋อ มันอยู่ assassin พี่ลืมขอโทษ นี่ไง Sinestrea แม่หมอ อันนี้ก็จะเป็น skin Sinestrea นะคะ แบบใหม่แบบสับล่าสุดเลย ซึ่งทำไมพี่หญิงถึงได้ skin นี้มาก่อนเพื่อนนะคะ พี่หญิงเป็น creator นะคะ ในโครงการของ rov ประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ก็จะได้มาทดลองก่อนเพื่อนให้ดูอ่ะเดี๋ยวหญิงจะพาไปดูค่ะว่าเป็นยังไง ซึ่ง skin นี้นะคะ บอกเลยว่าสวยเซ็กซี่มากแต่เสียอย่างเดียวนะคะว่าไม่มีเอฟเฟกต์ประมาณนั้น อย่างที่หญิงได้บอกไปนะคะ การเดินก็จะมีประมาณนี้ เพราะว่าน้องไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย ในส่วนของคลิปป้าออกมาแหมแป๊บหนึ่งเด้อ เนี่ยค่ะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นแหละพูดง่ายๆ ก็สวยดีนะหญิงว่า มันเป็นไอ้นี่อ่ะ มันเป็น skin ฟรีอ่ะทุกคน ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากทำกิจกรรม เป็นมือใหม่ก็ทำตามหญิงได้เลยหญิงอธิบายแบบละเอียดแล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักมาถามหญิงได้เลยนะคะ หญิงพร้อมอธิบายที่เพจคุณหญิงเมืองทิพย์นะคะ ทุกคนโอเคไหมเอ่ยเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า